เออกินให้เวลากินให้กินดิไม่ต้องไปขัดฉากอะไรมันทหารหรอกเสียเวลากินดิเมนูอะไรเนี่ยไก่ใต้น้ำเหรอ
ไก่ใต้น้ำ
อร่อยไหม อร่อยเหรอเฮ้ย
ไก่บ้าน
แต่ไม่ใช่ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ใช่ไก่บ้านอร่อยกว่านี้
ไก่บ้าน
ไม่ใช่ไก่พันธุ์ ไก่บ้านไม่ใช่แบบนี้หรอ
เคียงนะ
ถึงเวลาประชุมไหม ประชุม9 โมงเช้าอะ
อืม อร่อยมาก
เออ
เผ็ดกำลังดี
เออ
เนื้อไก่เป้งๆเลย หอมอ่ะ อร่อย หอมมาก
ทำกี่ชั่วโมง
ประมาณ 1 ชั่วโมงได้ ประมาณ1 ชั่วโมงอ่ะประมาณ1 ชั่วโมง หอมสมุนไพรเนาะ กินกับข้าวหอมมะลิ
ข้าวใหม่ไหม
ข้าวหมอ
ข้าวใหม่ข้าวใหม่อร่อย ไก่ใต้น้ำนี่ อร่อยนะ
อร่อย แต่ว่าบางคนก็ใส่หลายอย่างเนาะสูตรไม่เหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นสูตรของตากล้อง สูตรของตากล้องหัวหน้าเผ่าแล้วก็จะมีแค่นี้
สูตร Google ก็บอกเขาไปเถอะ ดู Google มา
ทำเอง
เชื่อ
ให้บางคนก็ต้องใส่เยอะกว่านี้บางคนก็ต้องใส่รากผักชีใส่อันนั้นใส่อันนี้ ด้วย
อิ่ม
แล้วก็ใส่แค่นี้ เครื่องปรุง น้ำมันหอยซอส
อร่อย ดูดิ
เราไม่ได้ไปทำกินที่ทุ่งนาเนาะ เราเกี่ยวข้าวอะ เป้งๆ เนื้อนุ่มมาก ที่ไปทำขายได้ไหม
ได้เลย
เนาะ
อืม
เอ็งไม่เรียกมั้ย เฮ้ยกำนันให้ผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
ไม่รู้มา ประชุมมา
แบบ
มันไม่มีน้ำไม่ซดอ่ะ
เนื้อมันหลุดอ่ะหลุดเลยอ่ะ
ไก่ผัดนะ
คือมันนุ่มมาก ก่อนมาอ่อน หอมมากอ่ะ
เฮ้ยไม่ชอบหรอก เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะ สมุนไพรล้วนๆ
โอ้ยผมคู่ขี่เอ้ย
เขาเรียกหรือเปล่า โอ้โห
อย่ามาหางหมา ขอโทษ ขอโทษลูกพ่อขอโทษ พ่อไม่รู้ลูกขอโทษขอโทษขอโทษนะ หูขี่
เขาเยี่ยมหางมา เขายังไม่ได้เรียกเลยมาอะไรเร็วแท้ผู้ใหญ่บ้านกินข้าวอยู่เลย
มันยังไงคุยยังไงนะ
รอติดตามชมว่า ครั้งหน้าจะทำเมนูอะไร
ผัดกิ้งกือ
พี่เพื่อนอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ
เขาไม่ชอบไหมเราเขาชอบด่า
ด่าก็ได้ แต่รอบหน้าแบบจะบอกไว้ก่อนว่า มีเมนูจากหัวหน้าเผ่า ที่แบบอลังอลังมากเลยอะ
อลังการงานสร้าง
อลังการ
ทำได้ทุกอย่างเลย
จากหัวหน้าเผ่ามา เป็นเมนูเบสิกที่แบบ โคตรจะอร่อย
สวัสดี บ๊ายบาย อร่อย